สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องพระนะครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะนำเสนอเหรียญดีๆอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่ดีวัดส้มเกลี้ยง หรือที่เรารู้จักกันก็คือหลวงปู่ดีหรือหลวงพ่อดีวัดเทพากรนะครับ เหรียญนี้ออกที่วัดส้มเกลี้ยงจังหวัดตากนะครับ ค่าข้อมูลผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นพี่ๆในกลุ่มสวนขลังเป็นผู้สร้างถวายนะครับ เพื่อที่จะนำรายได้นะครับ เข้าถวายให้หลวงปู่เป็นกองทุนเพื่อดูแลสุขภาพ แล้วก็ให้หลวงปู่ไว้ใช้จ่ายนะครับสำหรับจำนวนการสร้างเหรียญนะครับ ที่พอจะทราบก็มีเหรียญเนื้อเงิน มีเหรียญเนื้อนวะ แล้วก็เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ถามว่าทำไมถึงแนะนำท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่ดีนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนตอนที่ผมไปกราบหลวงปู่ ผมเคยขอให้หลวงปู่ท่านจารมีดหมอให้หลวงปู่ท่านก็บอกว่าข้าเป็นมีดหมอนี่ก็จารหัวใจท้าวเวสสุวรรณเลย แล้วก็จากการที่ลูกศิษย์น่าจะพอทราบกันนะครับว่าหลวงปู่นี่ก็มีคนทำท้าวเวสสุวรรณมาถวายให้ท่านก็น่าจะหลายรุ่นอยู่นะครับ เท่าที่เคยเห็นก็มีของโพธิจิตก็เคยสร้างเป็นพระเนื้อผงขึ้นมาถวายหลวงปู่นะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับที่แนะนำเพราะว่าปัจจุบันน่าจะยังพอหาได้นะครับ ยังไงลองตามสอบถามไปที่ Facebook สวนขลังนะครับ หรือว่าลอง search ไปอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เหมือนกันก็คือเพจของหลวงปู่ดีวัดส้มเกลี้ยงนะครับ น่าจะเจอน่าจะยังพอมีอยู่สำหรับเหรียญที่เห็นเลี่ยมนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญจะเรียกว่าเป็นเหรียญท้ายๆที่หลวงปู่เมตตาให้ผมมาตอนที่ผมไปกราบท่านที่วัดส้มเกลี้ยงจังหวัดตากนะครับ ไปกราบแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าให้เอาท้าวเวสกลับไปติดตัวสิแล้วหลวงปู่ก็หยิบออกจากย่ามนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองแดงให้ผมมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้มีได้มาทีหลังครับ เป็นพี่ใจดีมอบให้มาเป็นที่ระลึกนะครับ อันนี้เขียนว่าเป็นเนื้อสำริดชนวนนะครับ แกะได้สวยงามครับ มีต่อโค้ดนะครับ เขียนท้าวเวสสุวรรณ 2560 นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างบนนี่ยันหน้าทองครับ เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่เลย มีเขียนวัดส้มเกลี้ยง เมืองตากนะครับ แล้วก็มีชื่อหลวงปู่ดี ฉายาธรรมธีโร ดี100 ปี เหรียญขนาดกำลังดีครับ สวยงามครับ ท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่นี่ไม่แพ้ใครครับ มั่นใจว่าดีจริงๆ ยังไงแนะนำให้ลอง search หาลองสอบถามข้อมูลได้นะครับ น่าจะยังพอมีอยู่นะครับ แนะนำจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ